ข้าไม่เคยทิ้งร่อง
โอเค flicker สองนะ <laughs> เว้ย วับใส่ด้วย ได้ดิเพื่อน โอ้ วับใส่ผมอีก
An enemy. Onslaught.
มาดิครับ
Double kill. Dominating.
มาดีครับ มาดีครับ
Destroyed a tower.
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill ในตำแหน่ง jungle นะครับทุกคน ไอเทมรูปร่างแสงเนี่ยผมจะขึ้นให้นะ เริ่มต้นก็ล่างมาประมาณนี้นะ มันสามารถฟาร์มสองตอนได้สบายนะตัว Zill เหมือนเพื่อนเราจะไป red นะ ต้องไปดูเพื่อนนะทุกคน ลองไป เอ๊ะขโมยให้หมดเลยเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โจมตี
โจมตี
แต่เรามาว่ะ เอาเรียวมาดิ โอเค flicker นะ แต่ว่าเราได้ flicker มานะทุกคน ไปดู red หน่อย
ฝากดู buff ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ข้าไม่เคยทิ้งร่อง
โอเค flicker สองนะ <laughs> เว้ย วับใส่ด้วย ได้ดิเพื่อน ผมนี่ยังชอบเลยวับใส่ด้วย เดี๋ยวรู้เลยเพื่อน เราเวลสี่นะทำมีมังกรเอ่อ ผมจะเล่นอีกตูเลนอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ดูแล้วนะ นี่ไงหลบปาดไปไง นี่
First blood.
อู้ไม่ถึงนะ
An enemy has been defeated.
เออ ผมทำอะไรนะ ผมต้องรอคูลดาวนะ
An ally has been defeated.
ผมหลบมาแล้วทุกคน เดี๋ยวม้าจะเห็น ไม่นะ โอเค
You have been defeated.
โทษทีว่าเพื่อน ต้องเข้านะ ต้องเข้า นี่ไง ไอตัวเลน โอเค มันสองตัว มันอันติไปแล้วนะ มันเห็นผม แล้วมันช็อกไปแล้ว อย่างนี้สวยนะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเค ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร โอ้ ยกได้ปะไม่ได้นะ ทำให้มังกรมาเพื่อน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เอาละเหมือนนาคอสจะมาจ้องจ้องมองๆแล้วนะ โอเคเรามีเพื่อนฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สามเล่นได้นะ รออันตินี่ไง
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ ไง สวยจัดเพื่อนเล่นต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วนะเราต้อง
โจมตี Abyssal Dragon
เข้ามังกรแล้วทำไมเดือดจังวะ game นี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพิ่งรีซีซั่นก็ประมาณนี้แหละทุกคน เหมือนเรียวม้าจะมานะ โอเคแล้วผมไม่มีพานิช โอเคเราได้อยู่นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเคแล้วผมรอด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate.
สวย
Double kill.
สวย ระวังมันปาดนะทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวย
You have defeated an enemy.
หมายต่อเพื่อน มาขึ้นเป็นเจ้าเกาะเล็กเลยนะตอนนี้ผม
An ally has been defeated.
โอ้ ไม่ สวย
An enemy has been defeated.
โอ้โหรับเพื่อนสวยจัด โอ้เพื่อนเกือบตุย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหนไอตัววาร์ปไซผมนี่ผมยังไม่ลืมหรอก อ้าว อุ้ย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 โดนนะโดนนะ ไม่มีอะไรทุกคน ต้องหนีอ่ะ ไม่หนีก็ตุยดิ ปิวระเบิดให้ที นาทีแปดวินะอีลินน่าจะมีแข็งเปล่า อ้าวอีลิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีลินอยู่ไหนไม่กลับบ้านนะ
Ultimate.
มันมีช็อคว่าเพื่อนเหมือนมีมี
An ally has been defeated.
โอเค กลับบ้านนะ ไม่กลับก็จะเจอแบบนี้ กลับผมกลับบ้าน <laughs> เฮ้ยกันไหนดีวะเนี่ยโอเค ตรงนี้เหรอ น่าจะได้ชัดดาวนะ โอ้วับใส่ผมอีก
An enemy has been defeated.
เฮ้ย มันวับใส่ผมอะทุก
An ally has been defeated.
คน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ได้นะผมจะไม่ประมาทนะทุกคน
ไม่เคยทิ้ง
สหายฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าจะเข้าบูนะ
Your tower has been destroyed.
น่าจะเข้าบู
โจมตี
มันไม่ให้เว้ย ปิกล็อกสวย
Enemy bloodbath.
นี่ไง
An enemy has been defeated. Onslaught.
ไม่
Enemy double kill.
โอเค
Enemy triple kill.
โอ้โหพี่ตัวเลนเอาจัดนะได้ดิเพื่อน
An ally has been defeated.
อ้าว มันแดดไปหมดแล้วนี่
อายุแห่งความตาย
Shut down.
นี่ไง นี่ไง
You.
ให้
เอาละตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วทุกคน
Your team has destroyed a tower.
โจมตี มาหลอก
เฮ้ยเพื่อนไม่เอาดิ
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่า
Your team has destroyed a tower.
สวย มันเอาจัดว่ะ มันต้องเอา
An ally has been defeated.
ไม่ได้นะ ต้องถอยนะ ตัวเลนเราจะหิวป่ะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
นี่ไง
Your team has destroyed a tower.
มาดิเพื่อน
กำลังจะพัดแรง
carry ผม
แต่เจ้าไม่น่า
carry เพื่อน โอเค carry เรามาแล้วนะ สวยจัดเพื่อน
เพิ่มพลังขึ้นไปอีก
มา
An ally has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พวกสายวาร์ปอะ ดูดิ มันมี มันยังไม่มีโอฟนะ เราเล่นได้ แล้วมัน Thunderbird ไปแล้ว อุ้ย แรงจุง เดี๋ยว
You have been defeated.
เอ๊ะได้ carry อยู่นะ
You have defeated an enemy.
stack ผมหลุดด้วยแหละเมื่อกี้
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
เฮ้ยเพื่อนเล่นแล้วนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี Dark Slayer
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
มาเลยครับ
Your tower has been destroyed.
สวย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย มาผมไม่กลับบ้าน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ว้าว
Ultimate.
เกิดอะไรขึ้น โอเค อีลินยังไม่ออกอันนี้นะ
An ally has been defeated. Enemy double kill. Onslaught.
What a terrible shame.
มาดิครับ
Double kill.
ดีครับ มาดิครับ
Dominating.
มาดิครับ
Your team has destroyed a tower.
มาดิครับ
Double kill.
วู้
Nice assisting.
เอาจัดว่ะ <laughs> มาเด้ นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย
Legendary!
โอเค จบป้อมเลยเพื่อน มา จบจบใส่วาร์ปนะ <laughs> โคตรตึงว่ะตอนเนี้ย
Victory!
โอ้ ถือว่าได้เล่นนะ ตูเลนนี่ อย่างเอาอ่ะ วาร์ปใส่ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ โอเค re season มาบอกเลยว่าแต่ละดาวนั้นมันไม่ง่ายเลยทุกคน อย่างกันนรกเลยนะ โอเค มาดู damage กันนิดนึงนะ โอเค สิบสี่ ห้าสิบ แล้วตายไปห้าเลยเหรอทุกคน โอเค damage เรา ยี่สิบเก้า เปอร์นะทุกคน ยี่สิบเก้า เปอร์ เยอะมาก teamfight หกสิบแปด เปอร์เลยนะ ถือว่าเกมนี้ตึงมากทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า